อ่ะฮะอย่าเพิ่งไปครับผมอย่าเพิ่งไปไหนเลยอย่าเพิ่งรีบไปดูคลิปนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆมากมายในช่องเรานะครับผมและถ้ากดติดตามเรียบร้อยแล้วก็ไปดูคลิปได้เลย
ก็กราบสวัสดีสวีดัสทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Sword Art Online Variant Showdown กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมภาพอาจจะแปลกๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าเราเล่นเกมนี้ในคอมไม่ได้ทุกคนเราต้องกราบขอโทษด้วย ผมเลยได้ทำการไปอัดคลิปในผมในมือถือมาเองนะครับผมแต่เสียงพูดของเรานะครับผมก็ยังเป็นไมค์ของคอมอยู่นั่นเองนะจ๊ะโอเค ซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเราก็จะพาทุกคนนะฮะมาหาเพชรในเกมนี้กันนะครับว่าจะมีวิธีไหนหากันบ้าง ซึ่งผมต้องขอไปบอกไว้ก่อนเลยละกันนะครับเกมนี้มันเพิ่งเปิดนะครับและเกมนี้มันจะไม่เหมือนเกมอื่นเลย คือเกมนี้มันมีระบบน้อยมากๆ ตอนนี้นะครับผมน้อยจริงๆ และวิธีการหาเพชรนะครับผมมันก็จะมีน้อยอยู่นะครับผมยังมีเยอะไม่มากนะครับผม
Okay.
เราก็เลยจะมาคำนวณให้ทุกคนดูกันด้วยนะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องนะครับผมว่าตอนนี้เราสามารถได้เพชรทั้งหมดเท่าไหร่ถ้าเราเล่นเนื้อเรื่องตันแล้วนะครับผมโอเค แต่อย่างแรกเราจะมาบอกวิธีการที่หาเพชรกันก่อนละกันนะครับผมมาอย่างแรกกันเลยครับผมคือการล็อกอินรายวันนะครับซึ่งเกมนี้เปิดใหม่นะครับผมก็น่าจะรู้แล้วว่าจะมีกิจกรรมล็อกอินเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่ถ้าไม่มีกิจกรรมของมันนะครับผมมันก็จะมีแจกเพชรอยู่ดีนะครับผมประมาณ 30 เพชร 20 เพชรอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าล็อกอินนะครับผมก็จะมีแจกทุกวันอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับการล็อกอินก็ได้เพชรฟรีๆไปเลย อย่างต่อไปนะครับผมก็คือการต่อสู้ประจำวันนะครับซึ่งการต่อสู้ไอ้พวกนี้ต่างๆนะครับผมเยอะแยะมากมายที่ผมจะพูดถึงนะตอนนี้นะครับก็คือการที่เราต่อสู้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับผมได้รับแค่ครั้งเดียวเท่านั้นคือการที่เราชนะครั้งแรกนะครับถ้าเราชนะนอกเหนือจากครั้งแรกปั๊บเราจะไม่สามารถได้รับเพชรอีกแล้วเข้าใจไหมทุกคน ซึ่งการผ่านที่ผมพูดครั้งแรกเนี่ยมีอะไรบ้างคือ quest ประจำวันนะครับผมก็คือนี่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเหรียญนะครับผมหรือว่าจะเป็นการเก็บ XP เพื่อเอาของตัวละครนะครับหรือไม่จะเป็นธาตุที่เอาไว้อัพให้กับตัวละครก็มีหมดเลยนั่นเองนะครับผมคือถ้าเราเล่นอะไรนะครับผมครั้งแรกหมด เราสามารถได้รับเพชรฟรีๆเนี่ยผม30 เพชรนี่นะครับผมเขาจะมีบอกหมดเลยนะครับผมตรงนี้นะฮะทำไมภาพแหลกๆวะเนี่ย ซึ่งถ้าภาพกระตุกไปต้องขอโทษด้วยนะทุกคนนะโอ้โหพอเล่นในคอมเนี่ยพอเล่นบนมือถือนะทุกคนนะ อย่างต่อไปนะครับผมในการที่เราเล่นนะครับผมครั้งแรกเราได้รับเพชรอีกก็คืออีเวนต์นะครับผมอีเวนต์อันนี้นะครับผมก็เป็นเคยทำคลิปแยกออกไปแล้วนะครับผมก็สามารถไปดูคลิปได้นะผมสำหรับคลิปแยกอีเวนต์นี้เนาะซึ่งอีเวนต์นี้นะครับผมก็จะมีแจกเพชรนะครับผมในการที่เราเล่น Easy Normal แล้วก็ Hard นะครับผมได้รับเพชรฟรีๆเลยนั่นเองนะจ๊ะ ซึ่งจะสามารถได้รับแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมตรงนี้คือได้ทั้งหมด 90 เพชรนั่นเองนะจ๊ะโอเค และอย่างต่อไปนะครับผมก็คือเนื้อเรื่องหลักนะครับผมแล้วก็จะมีเนื้อเรื่องรองเนื้อเรื่องพิเศษอะไรเยอะแยะมากมายนะผมก็คือตรงนี้เลยนะครับผมล่างสุดนะครับคำว่า story นะครับผมหรือว่าเนื้อเรื่องนั่นแหละ ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้อะไรมากมายผมแค่เรานะครับผมดูเนื้อเรื่องที่เขากำหนดให้นะครับผมเราก็จะสามารถได้รับเพชรฟรีๆแล้วเองนะจ๊ะแค่นั้นเลยนะครับผมซึ่งณตอนนี้นะครับผมยังมีอยู่เนื้อเรื่องเดียวนะครับผมแต่เพชรตอนนี้นะครับผมก็มีแจกเยอะแยะมากมายนะครับนี่เลยนะครับผมก็จะแจก ทุกๆ30เพชรนั่นเองนะครับผมดูได้นะครับผมว่าแต่ละ quest ทำอะไรได้นะครับอย่างเช่นเรากดไปดูไปเลยนะครับซึ่งการดูนะครับผมก็ไม่ยากเลยครับผมเป็นการแค่อ่านเนื้อเรื่องคร่าวๆนะผมก็ได้รับเพชร30เพชรไปฟรีๆแล้วนั่นเองนะครับและสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านนะทุกคนนะเราก็สามารถกด skip ได้เลยนะครับผมก็ได้รับแล้ว30เพชรนั่นเองนะครับซึ่งณตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมมีทั้งหมดกี่ตอนนะครับผมตอนนี้ผมก็ปลดล็อกเรื่อยๆนะครับผมแต่ยังไม่ได้เก็บมันเองนะครับผมยังไม่ได้ตามเก็บนะฮะแต่ก็มาสามารถมารับเพชรตรงนี้ได้เหมือนกันนั่นเองนะจ๊ะอย่างต่อไปนะครับคือภารกิจ challenge นั่นเองนะครับภารกิจก็จะมีเหมือนเกมอื่นๆเลยคือภารกิจรายวันรายสัปดาห์แล้วก็รายเดือนนะครับรวมถึงจะมีภารกิจสำหรับผู้เล่นใหม่ด้วยนะครับแล้วก็จะมีภารกิจสำหรับการเติบโตด้วยนะครับผมคือมีหมดเลยนะครับเกมนี้นะนี่นะครับอย่างแรกเลยคือภารกิจมือใหม่นะครับอันนี้คือเล่นแล้วก็หมดไปนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ได้หลายร้อยเพชรมากๆนะครับผมก็อย่าลืมมาทำกันนะฮะและพอเราทำภารกิจครบหมดทุกอย่างนะครับได้ไป 1,500 เพชรโอ้โห คือรวมตรงนี้คือ 2,000 เพชรเลยก็ว่าได้ครับผมคือแจกเยอะมากๆสำหรับมือใหม่นะครับและอย่างต่อไปผมคือประจำวันนะครับคือเราต้องเคลียร์ quest ทั้งหมดที่ประจำวันกำหนดให้นะครับและถ้าเราเคลียร์หมดเสร็จปั๊บนะครับผมเราก็สามารถได้รับเพชร30 เพชรเป็นวันหนึ่งนั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยอย่างต่อไปคือประจำสัปดาห์นะครับก็เหมือนกับเกมอื่นครับผมเคลียร์ quest ไปเรื่อยๆและพอทำครบนะครับ1สัปดาห์จะได้100เพชรนั่นเองนะฮะโอเคและปกติคืออะไรภารกิจปกติก็คือการเติบโตของเราแหละทุกคนก็คือเล่นปกติธรรมดาธรรมดานะครับผมเนื้อเรื่องถึง10ดาวเนื้อเรื่องถึง70ดาวตัวละครถึงเวล30ตัวละครถึงเวล50อะไรประมาณนั้นนะครับผมเราก็สามารถมากดรับเพชรตรงนี้ได้เรารับให้ดูเลยละกันนะครับผมก็จะมีของจิปาถามากมายและหนึ่งในนั้นก็จะมีเพชรแจกด้วยนะครับผมตรงนี้ผมก็ได้รับเพชรเยอะมากๆเหมือนกันนะฮะเห็นปะผมกดรับนี่ได้หลายเพชรมากๆแล้วนะทุกคนนะและอย่างต่อไปนะครับผมก็คือทางเกมแจกนะครับทางเกมเนี่ยผมจะมีแจกเพชรนะตอนที่เราโหลดมาเล่นใหม่นะครับผมก็สามารถได้รับเพชรฟรีๆเหมือนกันนั่นเองนะครับผมคือเริ่มแรกนี่ก็ได้หลายเยอะเหมือนกันนะครับผมหลายพันอยู่นะครับเราสามารถกดคำว่าประวัติการรับได้นี่ผมเราสามารถดูของย้อนหลังของรายได้นะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะผมที่เราเคยรับไปแล้วนะครับผมแม้คือก็จะมีแจกเพชรนะครับผมดูดิ 2,000 เพชรเลยนะครับผมโอ้โหแจกเยอะมากนะผมสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็อย่าลืมโหลดเกมนี้มาเล่นกันเยอะๆละกันนะฮะเพราะว่าเพชรแจกเยอะโคตรๆนะครับผม อย่างต่อไปนะครับก็คือการเล่น quest ประจำวันนะครับ quest ประจำวันก็ตรงนี้เลยนะครับผมไปมาดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่ง quest มันไม่เชิงเป็นประจำวันเลยต้องบอกว่าเป็น quest เนื้อเรื่องละกันนะครับผม quest เนื้อเรื่องอันนี้นะครับผมด่านตันนะครับผมอยู่ที่32ด่านที่ผมเล่นมาถึงตรงนี้นะครับซึ่ง32คูณ60เพชรนะครับผมตรงนี้จะได้ทั้งหมด60เพชรนะทุกคนนะจะมีการเล่นผ่านด่าน1ด่าน1ครั้งจะได้30เพชรใช่ไหมแล้วก็เล่นถึง3ดาวนะผมจะได้อีก30เพชรเท่ากับว่าด่านหนึ่งนะครับผมจะได้ทั้งหมด60เพชรซึ่ง32ครับผมคูณ60นะครับเราจะได้ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ 1,920 เพชรเลยนะครับผมสำหรับเรื่อง normal ตรงนี้นั่นเองนะครับผมก็ได้เยอะมากๆเลยนะครับก็ถือว่าโอเคเลยในการเก็บตรงนี้เนาะ อย่างต่อไปครับผมคือเนื้อเรื่องระดับ hard นั่นเองนะครับผมซึ่ง hard นะครับผมจะได้เพชรเยอะกว่าตรงเมื่อกี้นะครับก็คือการผ่านด่านครั้งหนึ่งนะครับผมจะได้ทั้งหมด60เพชรแต่ถ้าถึง3ดาวผมจะได้ทั้งหมด30เพชรเท่ากับว่าเราได้90เพชรต่อ1ด่านนะครับและถ้าด่าน hard นะครับผมมีทั้งหมด32ด่านก็32คูณ90ไปเลยครับผมก็เท่ากับว่าเราได้ทั้งหมด 2,880 เลยนะครับผมถ้าเอามารวมกันเนี่ยคือได้ 4,000 กว่าเพชรเลยนะคือเล่นตรงนี้คือได้เยอะโคตรๆเลยนะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องนะครับผมก็สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าด่านมันตันเท่าไหร่ตอนนี้คือตันที่32นะครับและถ้าเล่นทั้งหมดเลยก็ได้ทั้งหมด 4,000 กว่าเพชรนะฮะซึ่งนะตอนนี้เพชรอะมันหายากมากๆนะผมเพราะว่าเนื้อเรื่องต่างๆรวมถึงฟังก์ชันต่างๆนะครับยังปลดล็อกน้อยอยู่ทำให้เพชรหาโคตรยากเลยผมรู้สึกว่าถ้าจะเอาเพชรไปทำอะไรเนี่ยผมแนะนำว่าเก็บดองไว้ก่อนก็ดีนะครับรอตัวละครใหม่ๆหรืออีเวนต์ใหม่ๆมาก่อนละกันแล้วค่อยสุ่มหาหรือว่าทำนั่นเองนะครับผมไม่งั้นถ้าเพื่อนๆเอาเพชรไปถลุงนะครับเราจะหาเพชรในเกมนี้โคตรยากเลยนะครับผมบอกตรงๆนะฮะซึ่งณตอนนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด 5,000 เพชรนะทุกคนนะผมก็ยังไม่แนะนำให้ทุกคนสุ่มแหละแต่ถ้าทุกคนอยากจะสุ่มก็สุ่มได้นะครับผมไม่ได้ห้ามนะ ซึ่งตอนนี้นะครับผมมันจะอีกโหมดหนึ่งนะครับผมที่ยังไม่ปลดล็อกก็คือล่าสมบัตินะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะปลดล็อกตอนไหนนะครับต้องรอดูอนาคตต่อไปแต่ต้องบอกไว้เลยว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมาในการหาเพชรนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยสำหรับทั้งเกมแล้วในทั้งเกมแล้วจริงๆทุกคนคือหมดของเกมนี้แล้วจริงๆนะครับผมก็ถ้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษด้วยหรือตกหล่นตรงไหนไปก็ต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะครับผมและเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณทุกท่านมารับชมยันจบด้วยนะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์แล้วกันนะฮะแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.